รองอธิบดีกรมอนามัยเปิดมหกรรมอาหารข้างทางเพื่อสุขภาพที่ดีจากท้องถิ่นสู่ระดับโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณหน้าทอน Sunset Street Food อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กรมอนามัยได้จัดมหกรรมอาหารข้างทางเพื่อสุขภาพที่ดีจากท้องถิ่นสู่ระดับโลก Street Food Good Health from Local to Global โดยนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายแพทย์รัตนพลล้อประเสริฐกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย นายพิจารณ์คงชาตรี สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย นางกนกกิตติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย เข้าร่วมงาน นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่า สตรีทฟู้ดหรือการจำหน่ายอาหารริมทางกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะการจำหน่ายอาหารริมทางเข้าถึงง่าย สะดวก มีรสชาติที่ดี ถูกปาก มีความสะอาด ปลอดภัย และดึงดูดนักท่องเที่ยว กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จึงให้ศูนย์อนามัยที่ สิบเอ็ด นครศรีธรรมราช พัฒนาเพื่อยกระดับอาหารริมทางในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ให้มีความปลอดภัย ภายใต้มาตรฐาน SAN and SAN Plus เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ด้านความสะอาด ปลอดภัย คุณภาพ รวมถึงการให้บริการ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัย ได้มอบป้ายมาตรฐาน SAN and SAN Plus สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน สู่ระดับสากล ให้กับตัวแทนพ่อค้าแม่ค้า โดยมีร้านอาหารที่ได้รับรองจำนวน หกสิบสี่ ร้าน พร้อมมอบประกาศนียบัตรหน้าทอน Sunset Street Food ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ให้กับนายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย สำหรับจังหวัดที่ผ่านมาตรฐาน SAN and SAN Plus ห้า จังหวัด ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดภูเก็ต จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดชลบุรี กรุงเทพมหานคร และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากนั้นนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัย ได้เยี่ยมชมบูธของเทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อดูวิธีการกำจัดเศษอาหาร และขยะรีไซเคิล นอกจากนี้ได้ชมบูธการตรวจหาเชื้อโรค ด้วยวิธีการสุ่มตรวจร้านอาหาร จากนั้นรองอธิบดีกรมอนามัย ได้ร่วมปรุงข้าวยำที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพของภาคใต้อีกด้วย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน